อ่าได้แล้วค่ะคุณหมอค่ะอ่ะเดี๋ยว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 คุณหมอบอลเราก็รู้จักกันมานานแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ไปทำความรู้จักอะไรกับที่บ้านคุณหมอเลยค่ะไม่ทราบว่าเอ่อคุณพ่ออยู่ไหมคะจะได้ไปกราบท่านนะคะ
พอดี พอดีช่วงนี้ครับคุณพ่อเขาไปต่างประเทศนะครับพี่จอย
แม่ล่ะคะ
พอดีคุณแม่ช่วงนี้ก็ไปต่างจังหวัดนะครับ
ที่บ้านนี้เขาทำทัวร์กันหรือไง
อะไรนะครับ
อะไรอะไรคะเปล่าเปล่าค่ะคือที่บ้านน่ะมีใครเหลือบ้างไหมคะเผื่อจะจะได้ไปกราบอะค่ะไปทำความรู้จักค่ะ
ตอนนี้ที่อยู่บ้านจริงๆเลยก็มีภรรยาผมอะครับ
อุ้ยงั้นไม่เป็นไรครับไม่รบกวนคือบอกเขาด้วยนะคะให้เขาดูแลตัวดีๆนะคะ อ่า
โต๊ะโต๊ะตึงดึงโต๊ะโต๊ะตึงดึงโต๊ะตึงโต๊ะ
โอ้ หล่อมาก
โอ้ถ้าอย่างนี้คุยกันยาวเลยสาวๆนั่งก่อนเลย
อ่านั่งได้ได้
เดี๋ยวพี่ติ้มจะเหลาให้ฟังเลยนะ
เรา
ข้าว
ยุคนี้นะ
ค่ะ
ผู้ชายนี่ต้องจอนดกคิ้วดกเท่านั้นกำลังอินเทรนด์แล้วต้นกำเนิดของคิ้วดกจอนดกนี่มาจากเอลวิสเลย
แต่แต่แต่เนี่ยแอบแปลกใจนิดนึงว่าแต่ก่อนพี่จิ้มคิ้วบางแล้วก็ไม่มีจอนมาอยู่ดีมันดกขึ้นมาได้เหรอคะ
เอาพี่มีของดีไง
เหรอ
ของนี่
มีของดี
อ่ะ
จะให้บอกไหมว่าอะไร
หูปากเลย
ก็บอกไปเลยว่าทากีวี
ฮะกีวีน้ำกีวีอย่างเงี้ยเหรอคะ
กีวีที่ทารองเท้าอะค่ะ
อุ้ยก่อนนะก่อนกีวีที่ขัดรองเท้าเหรอคะ
อืม
พี่จิ้มพี่จิ้มเอากีวีมาทาหน้าได้ยังไงอะ
กีวีดำป่ะล่ะ
ดำ
ไม่คิ้วกับจอเราจะได้ดำเงาเห็นไหม
โอ๊ยหนังหน้ากับหนังหนังรองเท้ามันคนละอย่างกันนะพี่จิ้ม
โอ้ยไม่ต่างไม่ต่างถ้าพี่จิ้มไม่ต่างเลยหนังหน้าหนังรองเท้าเหมือนกัน
เออ ไปพี่หนังหน้าพี่ได้คุณภาพเหมือนหนังตาเอ๊ะนี่ตรงป่ะเนี่ย
เออ เดี๋ยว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 มันไม่ใช่นะคะมันใช้กันไม่ได้นะคะ
เฮ้ยใครจะมายืนยัน
เออทำไมก็บอกแล้วพี่จิ้มในเรื่องโง่ที่ถนัดนะ
ฮะ
ใช้ของน้องนี่ภูมิปัญญาชาวบ้านต้องใช้ของพี่นี่
ค่ะ ยังไงยังไงคะ
ดอกอัญชันไงไอ้ดอกสีม่วงๆนะไปหาตามข้างทางนะแล้วเอามาต้มนะต้มน้ำให้เดือดๆแล้วเอาใส่เข้าไปแล้วเอาฝนฝนแล้วก็ทาได้น้ำที่ต้มเนี่ยเราก็มาดื่มกิน
อ๋อ
โอ๊ยตาย
ไง
โอ้เละเทะกันทั้งคู่ทั้งพี่ทั้งน้อง
แล้ว
ดอกอัญชันมันสีม่วงพี่เดินจอนม่วงคิ้วม่วงอยู่ไง
ทาไปแต่มันก็ดำเชื่อสิ
เฮ้ยมันก็แค่ม่วง
เชื่อ
โอ้หนู
ไม่
ต้องเชื่อ
ว่าไม่ใช่
ไหวอย่าเถียงอย่าเถียง
น้อง
คำพูดเอง
กันพี่ทั้งน้องเอว่าถ้าเถียงกันอย่างนี้ไปปรึกษาคุณหมอบอลดีกว่ารับรองได้คำตอบ
คุณหมอบอลที่คิ้วดกๆก็เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ดีเลยจะได้ถามหมอบอลว่าใช้กีวียี่ห้ออะไรทางเท้า
อืม
โอ้ย
ไปเถอะค่ะหาคุณ
นี่ยังไม่
ไม่ใช่
หมอดีกว่า
รู้ตัวเหรอ
แล้วนะ
อ่า
พี่เอ๊ค่ะหนูว่ารีบพาเขาไปหาคุณหมอดีกว่าเราจะได้เคลียร์กัน
เขาไม่ใช่ เออไปหาคุณหมอดีกว่าเดี๋ยวจะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอบอลแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนที่จะคุยเรื่องไร้สาระจากน้องๆนะครับผมขอถามอะไรสักอย่างได้ไหมครับคุณหมอใช้กีวียี่ห้ออะไรครับ
พอดีผมไม่ชอบใส่รองเท้าครับพี่จิ้ม
อ๋อถ้างั้นดูแลเล็บขบให้ดีๆด้วยนะครับ
โอ้ย
อ่ะพี่จิ้มเข้าเรื่องมีสาระของเรากันดีกว่านะคะ
ใช่
ถามคุณหมอนิดนึงค่ะมาหาคุณหมอเพราะว่าพี่จิ้มอะค่ะเขาอยากคิ้วดกอยากมีจรแต่เขาไปใช้ยาขัดรองเท้าทานี่มันทาได้ไหมคะ
อืม
อืมไม่ได้อย่างรุนแรงเลยครับเพราะว่า
นั่น
พวกยาขัดรองเท้ามันจะเป็นสารเคมีซึ่งมีสิ่งตกค้างแล้วก็เป็นอันตรายกับใบหน้าเราด้วย
ค่ะ
อื
อืม
อ๋อเห็น
ม
เป็นไงล่ะ
ไหมคะพี่จิ้ม
เป็นไงล่ะ
นี่ไม่ได้เลยนะคะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติอยากคิ้วดกดำจอนดกดำอย่างนี้ต้องทำยังไงอะคะ
เราควรจะใช้พวกวิตามินบำรุงเส้นผมรากผมนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็น concentrate ชนิดเข้มข้นก็เป็น concentrate hair serum นะครับเราต้องทาบ่อยๆเพื่อเพิ่มวิตามินให้กับรากผมรากขนเพื่อให้มันไม่ค่อยหลุดร่วงง่ายเพราะว่าตำแหน่งพวกคิ้วพวกจอเนี่ยเป็นตำแหน่งที่หลุดร่วงง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แค่นี้แล้วก็หมดปัญหาเรื่องคิ้วแล้วนะคะ
ครับ
ๆพี่จอยครับเอออยากไปกราบสวัสดีคุณแม่กับคุณพ่อผมไหมครับพอดีท่านกลับมาแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะฝากบอกท่านด้วยให้ท่านพักผ่อนให้เยอะนะคะจะได้ดูแลดูแลหลานให้ดีค่ะ
เอ้า
อะไร
ดูแลเลยอ่ะคุณยายเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราขอบคุณคุณหมอก่อนนะคะขอบคุณค่ะคุณ
อืม ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
หมอ
ะ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้